ร้าน Robux Shop TH บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 4ถึง8แล้วก็มีแบบกลุ่ม rate 4อีกด้วยนะ อย่าลืมไปเติมกันนะ ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux มีทั้งแบบ ID บวก pass แล้วก็แบบกลุ่ม rate 4ถึง8และยังมีบริการฟาร์มแบบต่างๆ แล้วก็ยังรับกด gift item map ต่างๆ อีกด้วย ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate 4แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็เติมเพชร All Star ด้วยนะ
สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าไรเนอร์นั่นเองนะครับ หลายคนเนี่ยอยากรู้จักเจ้าไรเนอร์พอสมควรเนาะเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่หายากพอสมควรนะครับ แทบจะไม่ออกมาให้สุ่มเลยก็ว่าได้ ส่วนใหญ่จะมาบนร้านเพชรซะมากกว่านะครับผมซึ่งคลิปนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าไรเนอร์นะครับแบบไม่ได้อัพขั้นเลย เพราะว่ามันหายากจริงๆ เราก็จะเอาไปแบบ เขาเรียกไงลง Infinity Mode นะครับ มาดูกันว่าทีมแบบเนี้ย เจ้าไรเนอร์เนี่ยมันจะได้ไปสักกี่ wave กันนะครับสำหรับเจ้าไรเนอร์เนี่ยก็ damage อยู่ที่ 16,000 เนาะอัพ max นั่นเองนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เราก็จะเลือกด่านสุดท้ายเนาะแล้วก็กดแบบ ง่ายสุดนะครับ easy เนาะโอเค เข้าไปรับชมกันครับ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับ เราก็วางระดับ easy ไปก่อนเลยนั่นเองนะครับผมเราก็วางตัวตีหนืดไป1ตัวนะครับ แล้วก็เบนจิต้านะครับผมเพื่อฟาร์มเงินนะ อันนี้เราก็จะจัดทีมเป็นเบนจิต้า อัพแค่ขั้น3นะครับ โอเค เรากด auto skip ไปเลย auto skip นะครับ โอเค ช่วงแรกๆเนี่ยเราก็แบบอัพ เบนจิต้าช่วงข้างหน้าเนี่ยให้มันตีให้ตายก่อนนะครับ พอมันตีตายเนี่ยตัวข้างหลังเราจะได้ไม่เหนื่อยนะครับผม ถ้าตีไม่ตายก็ใกล้ๆตายก็ดีนะ เนี่ยเข้าป้อมไปแล้วนิดนึงไม่เป็นไรนะครับผมเสียเลือดไปนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเค ตีไป ตีไป ไหวอยู่แหละ มาดูเลือดก่อน ตีตายแล้ว โอเค ตอนนี้เบจิต้าก็ตีได้อย่างสบายแล้ว เราก็อัพ max ครับผม เสร็จแล้วเราก็วางเจ้าอควาแมนนะครับ เพื่อเติมเงินนะอควาแมนเนี่ยก็เป็น unit ที่เป็นแบบฟาร์มตังนั่นเองนะครับผม เราก็วางไปครับเพื่อรับเงินเพื่อจะได้มาอัพ เจ้าไททันยักษ์นะครับเวอร์ชันแบบอัพ max นะครับผม มาดูกันว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะ แรกๆก็เล่นแบบเชิงประมาณนี้ให้ได้ตลอดนะครับ แบบ คล้ายๆพี่เล่นเนี่ยมันจะได้เล่นง่ายๆนะครับผม วางเบจิต้าเพิ่มครับ ประมาณนี้ จึ๊บจึ๊บ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บเงินยาวๆไปเลยนะ เราจะวางพวกนั้นก่อนก็ได้นะครับ แต่เราจะเน้นวางเจ้า Zero Two เอ้ยไม่ใช่ เจ้า ไททันก่อนเนาะ ไททันเกาะก่อน นี่ไททันเกาะนะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ตัวใหญ่นะครับผม นี่ หน้าตาโคตรเท่นะครับ ก็ถือว่าสวยนะตัวนี้นะครับ ขั้นแรกเนี่ยที่ลงไปนะครับ ราคา 4,000 เลยนะ 4,000 เลยนะ แต่ stat ดูสิ แล้วก็วงที่ตีนะครับ ค่อนข้างเล็กมากๆเลย นะครับผม damage เนี่ยเริ่มต้นที่ 1,700 นะครับวินาทีที่ตีเนี่ยก็คือ 1.8 ระยะเนี่ยแค่ 12 นะครับผม อัพขั้นต่อไปครับ 600 นะไอ้ 6,000 นะครับ นี่ปุ๊บ damage ก็โดดขึ้นมาเป็น 3,000 แล้วนั่นเองนะครับผม วินาทีที่ตีก็จะลดลงนะครับ แต่ระยะยังเท่าเดิมนะครับผม อัพไปหนึ่งขั้นครับผม ตอนนี้ก็กลายเป็น 4,600 แล้วเนาะ วินาทีก็ลดลงนะครับ ก็ตีเร็วขึ้นนะครับตีแรงขึ้น อัพหนึ่งขั้นนะครับด้วยอีกเงินอีก 14,000 นะ ปุ๊บดาวตอนนี้ damage อยู่ที่ 7,800 แล้วนะครับ วินาทีที่ตีก็เหลือ 1.32 นะครับ ระยะก็เท่าเดิมเหมือนเดิมนะครับ อีกหนึ่งขั้นครับผมขั้นสุดท้ายนะ ใช้เงินอีก 25,000 นะครับ จึ๊บตอนนี้เริ่มเก่งแล้วเนาะก็คือต่อยทีละ 16,000 แล้วนะครับ วินาทีที่ตีเป็น 1.16 นะระยะก็เท่าเดิมครับผมซึ่งก็ตีเป็น AOE นะสำหรับเจ้า ไททันยักษ์หน่อยเนาะ ไททันยักษ์เกราะไม่ใช่ไททันยักษ์ไททันเกราะนะครับ หน้าตาก็ ดูสวยดีนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเร่งคลิปละกันนะครับ ง่ายๆเนาะ คลิปนี้มันก็สั้นๆแหละ เราก็ทำการแค่วางแบบวางตัวเพิ่มเข้าไป นะครับ นี้เราก็ใช้แบบ ตัวอื่นมาเสริมช่วยนะครับ เพื่อให้มันดัน wave ได้ไกลที่สุด ก็ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่ wave นะลืมไปนะครับว่าเจ้าZero Two วางได้แค่ 3 ตัวนั่นเองเนาะ วางไปครับ นี่เห็นไหมถ้าเรามีอควาแมนเนี่ย1ตัวเนี่ย มันหายไป1ช่องเนี่ยมันจะทำให้เราเงินมหาศาลมากๆเลยครับ เพราะมันปั๊มเงินได้โคตรดีเลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะวางแบบ ดักไว้อย่างนี้หน่อยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวพอ มันจะทะลุไปนะครับเราก็ขายไททันยักษ์มา วางต่อยไททันเกาะ เพราะตัวมันใหญ่ก็เลยเรียกไททันยักษ์โอเคเดี๋ยวเราก็เร่งคลิปกันไปนะครับ ตอนนี้มันก็เหมือนจะหลุดแล้วนั่นเองนะครับ wave ที่ 30 นี่เห็นไหม เราก็ ขายไททันเลยเพราะเราเหลือเงินเป็นแสนอยู่แล้วนะครับ เราก็มาทุบครับทุบทุบทุบต่อ จึ๊บ เอ้ยไม่ตาย บัคคาน่าเปลืองตังเลย จึบจึบโอเคเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เหมือนจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันมาตรงนี้แล้วกัน นะครับผมทุบทุบ ทุบโอเคเงินเราเหลือ150,000ไม่ต้องห่วงครับเราวางขายได้เรื่อยๆนะ นี่ รวย นะฮะ ตู้ เพราะว่าช่วงนี้เราต้องวางขายเรื่อยๆแล้วครับ แต่เงินเราก็จะหมดเหมือนกันนะโดนไปทีละรอบ 25,000 อย่างเงี้ยครับมันเยอะเหมือนกันนะ แต่เราก็ได้เงินคืนมาเยอะพอสมควรครับต่อจบต่อรอบ มันก็จะทำให้เราเพิ่มเวฟได้ไกลมากขึ้นนะ ไรเนอร์เนี่ยมันก็ดีครับเดี๋ยวเราพูดถึงสรรพคุณมันหน่อยว่ามันดีหรือไม่ดีตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังไม่ได้พูดเนาะซึ่งไรเนอร์เนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีครับ แต่มันอาจจะมีตัวที่ดีกว่ามันอยู่นั่นเองนะครับอย่างเช่น มุซันอะไรประมาณนี้เนาะแต่มุซันเนี่ยมันก็จะมีความเก่งของมันก็คือแบบตีไกลครับผมตีแรงครับแต่ไรเนอร์เนี่ยก็จะมีความเก่งตรงที่แบบถ้ามันไปอยู่ตรงมุมอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะตีเร็วตีแรงนะครับ แต่ ระยะมันค่อนข้างแคบไปนิดนึงอารมณ์เหมือนไททัน ไม่ใช่ไททันสิทานอนครับที่อัพเวอร์ชันที่แบบมาเน้น damage นะครับ ไม่ใช่เน้นดิดนิ้วอะเนาะ เพราะว่าทานอสตัวนั้นเนี่ยมันค่อนข้างลดราคาเนาะแล้วก็มานะครับแต่ไลเนอร์เนี่ย คืออัพ max เพื่อแบบ มาฆ่าโดยเฉพาะเลยนะครับ damage มันเลยแน่นมากๆนะครับถ้าคลิปนี้พูดผิดเยอะต้องขอโทษด้วยเนาะพอดีพี่เหนื่อยนะครับ ปุ๊บ ตีไปครับ โหสรุปนานกว่าเดิมเลยพอจบ สามารถผ่านไอ้เจ้าฟิเซอร์ตัวนั้นไปตอนนี้37 wave ละ40ได้เลยไหมเนี่ย นี่เฮ้ยง่ายอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเงินตอนจบได้เท่าไหร่มาอีกแล้วครับฟิเซอร์รอบนี้มาถึง3ตัวเลยนะ ฟิเซอร์เนี่ยมันค่อนข้างโหดนะครับ โหรอบนี้หลุดเยอะมากเลย โอเคปุ๊บครับ ปุ๊บ แต่เงินเราเหลือครับไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ครับ เหมือนเราจะติดแค่ฟิเซอร์อย่างเดียวนะเนาะ ถ้าไม่มีฟิเซอร์ออกมาบ่อยๆเราก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอ้ยออกมาแล้วโอ้โหรอบนี้ออกมาเร็วมากนะครับ ไม่รู้จะทันไหม อาจจะแตกที่39 wave ก็ได้นะครับโอ้โหฟิเซอร์วิ่งเร็วมาก ฮะโอ้เลือดเหลือตั้ง160,000นะครับ โอ้โหเลือดเหลือเป็นแสนเลยตอนนี้เราต้องเคลียร์ให้ได้ โอ้ยทันไหมนะ โอ้ย40 wave พอดีนะครับผมก็จบมานะครับเราได้เงินประมาณ 14,000 นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าหักขึ้นไปนะครับผมก็จะเป็นเท่าไหร่7เนาะ7,000นะครับ ก็จบตาหนึ่งได้เงิน 7,000 ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าไรเนอร์นะครับ ไททันนั่นเองนะ ก็อยากให้ทำตัวอะไรต่อไปก็คอมเมนต์บอกกันต่อได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำต่อไปส่วนออสตาก็ไม่เห็นมีใครเม้นถามมาเลยนะครับเพราะว่าคงไม่มีใครดูคลิปนี้คลิปก่อนหน้านี้ก็เลยไม่มีใครเม้นเกี่ยวกับตัวละครว่าจะให้ทำอะไรต่อไปคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับบายครับผม